เห็นทุกคนเงียบกันหมดเลย
ยังอยู่ค่ะยังอยู่ ไม่ปิวนะ
มีบอบริการดด้วย
ไอ้เหี้ย
คุณกำลังตีป้อมหลอนๆกับ
เอามาตีธรรมดา
คุณจงอางคุณ คุณต้องฉายเดี่ยวแล้วคุณจงอาง
ทำไมอ่ะ
<laughs> ผมเพิ่งเข้าดิสมาเมื่อกี้หลุด
เรียบร้อย
คุณเซโซฟากับราคามาด้วย
อยู่คนเดียวด้วย
ผมไปแล้ว
มันอยู่คนเดียว นี่เลย เฮ้ย
นุ้ย
เฮ้ย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ย
ปิ๊ก เฮ้ยมีคนใกล้ตายอ่ะ
อืม
มีคนใกล้ตายอ่ะเราต้องทำอะไรอ่ะ
ไม่โดนนะ
โอเคได้ต้องกุ้ยอ้าวไม่โดน
อุ้ย
ไม่โดน ไม่โดน
โอ้ผมก็แน่แล้วนะเมื่อกี้
ผม ผมยังดึงบัฟฟ้าไม่โดนหน่อยคิดเอา
ต่างฝ่ายต่างไม่โดน บัฟฟ้าผมเริ่มจางแล้วกำลังจะหายไป
โอ
<laughs> แล้วก็สตันต่อ
้
เฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้วเมื่อกี้
พญานาคแล่นผ่านอีกแล้ว
พญานาคเล่นผ่าน
มานี่
อุ้ยไม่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 
แล้วมาแล้ว
หลบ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 
จะตาย
โอ้ยดึงเหรอ มีการดึงด้วยอะ
และคุณดึงหลบ
ดึงอะดึงอะดึงอะดึงดึงอ้า
พี่ผมเดี๋ยวพี่
และดึงหลบผมด้วยนะประเด็นอ่ะ ทั้งที่โดนเมื่อกี้ก็ตายนะ
เฮ้ย
อ้อ ไม่เป็นไร
ขอโทษนะพี่เมื่อกี้ผมดึงผิดมันไปโดนพี่แทนนะ
โอ้โหดึงผิด
<laughs> ยังโอ้โหผมรู้ละ
วิ่งเข้ามาขนาดนั้น
พยายามช่วยอยู่ผมไม่มี skill หนึ่งบังให้นะเอ้ย ulti บังให้
เน็ต ปลามันไม่โผล่มาเลย
อยู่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 คุณไฟอยู่นั่นไง
โอ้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 
เฮ้ย แหมคุณนี่รักผมจังเลยนะ
นี่เนี่ย
ผลักมาให้ผมซะด้วยเมื่อกี้
ไม่
อือหือผลักหลบ
ไม่ไม่ ไม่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  เอา
โอ้ย นี่คุณคุณค่ะเอ้ยคุณพี่เหมียวฆ่าพี่เหมียวฆ่าไม่ใช่ผม
พี่เหมียวยังไงอะผมกันป้อมอยู่เนี่ย
อุ้ย ช่วยผมด้วย
ไม่โดน้
โอ
โดนคีบครับ แต่ยังไงก็ไม่ช่วยหรอกนะ
โอ้
ไม่น่าเล่นดีแลกเลยเล่นฟอร์เรนเหมือนเดิมก็ดีอยู่แล้ว
โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
ว้า
โอ้ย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 อ่อนอ่อนอ่อน
ว
ขอเอาคาป้อมเลย
อ่ะป้อมเลยเหรอพี่ ไหนวะเอาป้อมแตกมัวแต่ยืนหา
ไม่ตาย มาอยู่ไหนมาหาผมหน่อย
ตอนนี้ตีฟ้าอยู่เชื่อผมมีคนตีฟ้าอยู่
ปลา
อุ้ย คิดถึงเขาขนาดนั้นเหรอไม่นะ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 
โอ้โอ้บอกบอกแม่แต่ตีไม่หยุดเลย
เฮ้ยคุณปลาเกือบตุยเมื่อกี้
ใช่แล้วไปเติมเลือดก่อนดีกว่า
โตอยู่นั่นด้วย
คิดถึงพี่ฟ้าจังเลย
ไม่ต้องคิดถึงเขาหรอกนะ
อุ้ย
อ่าอันติโดน
พญานาคตามพญานาคตามพญานาคตาม
ไม่มีล้างไม่มีลงไม่มีล้างให้อะไร
โห พญานาคมันตามอ่ะ
เออ คุณต้องหาลงล้างเองแล้วแหละถ้าเป็นอย่างนั้นนะ
ผมซื้อร่างมา
ล้างคืออะไรคะ
มันก็คือล้าง
ไม่มีอะไรหรอก ถึงอาบอาบน้ำกับล้างตัว
ล้างมันก็คือสถานะที่จะออกจากพี่น้องไม่ได้ไง
โห
กดล้างไปก็เท่านั้นนะเป็นพี่น้องได้เดิม
พี่ฟ้าเงียบเลย
ไม่เข้าใจไงกำลังคิดอยู่จริงหรือเปล่านะ
อ๋อ
ใช่ เรากดล้างไปมันก็ล้างจากสถานะพี่น้องไม่ได้ไง
หลังจากพี่น้องเป็นพี่น้องกันเหรอ
หมายถึงคุณจงอางนะครับ
พี่ฟ้ามานี่เลย
<laughs> หมายถึงคุณจงอางครับเรียบร้อย
อุ้ย
อ๋ออันนี้คุณคุณพี่เหมียวค่ะพี่เหมียวค่ะ
ดึงเขาด้วยนะ
อันนี้ผมไม่ยอมรับครับเขาผลักมาหาผม
อืมใช่ใช่ใช่
โอ้ใช่ใช่ใช่ อุ้ย อุ้ย
ตั้งป้อมบังให้อยู่บอกแล้ว
อุ้ย อ้าวหายเลย
ตั้งป้อมบังให้อยู่ มุรสกิ
อ๋อ
ลาสกิ
ตาย
อุ้ย
<laughs>
โอ้โห
เหลือคุณปาด้วย โอ้โห ง้างโซ่รอเลยเหรอ
พี่ฟ้าผมรอเกี่ยวอยู่
เกี่ยวหัวใจ
จะมาลองเกี่ยวอะไรไม่ต้องมาเกี่ยวไม่ต้องมาเกี่ยวอะไรทั้งนั้น
เฮ้ยคุณคุณโดนดอกนั้นนั้นไปหลับนะเมื่อกี้
โอ้โอ้โอ้ ฟังนะ โอ้
โอ้ยโดนคุณฟ้าขัด
เอา เอา
ได้เวลาเรียนรู้แล้ว
โห
โอ้ไม่ไหว
อืม
ไงดี
ผมโดนขัดเมื่อกี้ไม่น่าเล่นเลย
เรียนรู้
<laughs> คุณเหมียวรีบเกิดที
<laughs> ผมเป็นเมดนะคุณ
โอ้โอ้โซ่ไม่โดนโซ่ไม่โดน
โค้งโซ่ก็ไม่โดน
ดีดีนะเขาไม่ตี
แต่เขาเตรียมตัวจบบ้านแล้วนะเห็นป่ะ
โอ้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  my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เหมียว
ตีอยู่ตีอยู่ตีคลิปอยู่
ยิบ ยิบ ยิบ
ไม่ตายด้วยนะ ผมเล็งไม่โดนเหรอ
เขาเริ่มวิ่งหนีเป็นแล้วนะ
เริ่มวิ่งหนีเป็นแล้ว
เพื่อน
แรงนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ จงอางช่วยหน่อย
ตามมานี่เร็ว
ไม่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 ไปไหนทั้งนั้น
ไซโซก็ได้
จงอางควรดูดาร์กนะ อีกคนไม่อยู่อ่ะ อีกคนตีดาร์กอยู่อ่ะ
โอ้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 พญานาคตามอีก พญานาคตาม
ผมจะกันยังไงเนี่ย <laughs> เมดนะคุณ
เดินไม่ได้เลย โอกาส
ถ้าคุณฟ้าให้จบผมก็จะจบเดี๋ยวนี้แหละครับ
อ่ะอีกด้านหนึ่ง
โอ้ย
อ่ะพี่ฟ้าอย่า
แต่ว่าผมจะแค้นอีกคนหนึ่งแทนแล้วนะ
งั้นแป๊บนึงนะคะคุณคาร่าฟ้ากำลังเดินไปนะ
พี่เหมียว
ให้จบเลยใช่ไหมครับ
ผมว่าผมแค้นอีกคนหนึ่งแล้วอะ
ได้ค่ะ
ดีครับจบเลยนะครับ โอเค
ไปไหนอุราสกิ
เออตาย <laughs> โดนระเบิดตายอยู่ดิ บอบแต่
แค้นว่ะเดี๋ยวหยิบ
พี่ฟ้าทำแบบนี้ได้ไง
carry ไปนี่แหละตาต่อไปอะ
นี่ไงเขาก็เดินไปหาแล้วไง เขาโดนโซ่เกี่ยวด้วยนะ
คุณเห็นใจผมหน่อยผมต้องอยู่ระยะไกลเข้าไปใกล้ทีไรเด็ดจริงตลอด
ไม่ต้องพูดตาต่อไปหยิบตัวล้วง carry มา จะคุณปาหรือใครอะผมล้วงหมดละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตาสุดท้าย
ตาสุดท้ายเหรอ ได้ค่ะ
กลายเป็นเด็กขี้แค้นแล้ว
พี่แค้นเหมือนกัน
เด็ก
ไปกด
โอ้ยปิง
เดี๋ยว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 
ขาก็เจ็บ
<laughs> ยังไว
โห กดไซโซ
คุณเหมียว
ผมแค้นคุณอะ
เราอยู่ด้วยกัน
ไม่ไม่ใหญ่มายุ่งกับผม
คุณพี่เหมียวแค้นฟ้าเหรอ
เดี๋ยวผมต้องการ
แค้นคุณคาร่าครับ
โอเค
ต้องหยิบตัวนี้มา
ง่าย
ผมจะผลักคุณคาร่าเข้าหาคุณ
ผมผิดอะไรอ่ะ
ดีมากครับ
คุณอยากได้ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวผมพาไปส่ง
<laughs>
เดี๋ยวไม่ถึงเจอกันนะครับ
เอาเอาเอาพี่ฟ้ามาด้วย
อืมจัดไปอย่าให้เสีย
เฮ้ย
<laughs> เรียบร้อย
เอาฟ้าไปด้วยเหรอ
มีครับ
พาไปเที่ยวครับคุณปา
อ่า ได้ค่ะ พาไปเที่ยว ห้ามพาไปเติมเลือดนะ
โอ้ ทีนี้
ผมผมไม่พาไปเติมเลือดหรอกครับ
ตรงปะ อะไรอะไรเมื่อกี้ทำอะไร
อุ้ย ยังไม่ทันไรเลยนะ
เอ้ยเอ้ย ไปตัวหิ้ว อืม
โมยเกิบ
อุ้ยอะไรนะเมื่อกี้นี้
อ่าเรียบร้อยผมดุดฤทธิ์
โอ้ โอ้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 ช่วยผมด้วย
จงอา ทำอะไรของคุณเนี่ย
มีบอกให้หนีไปด้วยอ่ะ
โคตรเหี้ยเลยอ่ะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เด็กขี้แค้นเด็กขี้แค้น
อุ้ย ช่วยผมด้วย <laughs>
<laughs>
อ๋อ
คาร่าเป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อของเกิด หายไปเลย พี่ปลาอยู่ไหนนะ
เฮ้ยคนนี้ผมปกป้องอยู่ นี่เนี่ย
อ๋อ
ยืนขู่เฉยๆนี่แหละ ไปอย่าโดนลูกบอลเกงกี
อุ้ยลูกบอลน่ากลัว
เฮ้ย flicker ลง flicker ลง <laughs> โดน stun ละ คุณปา flicker หลบเหมือนคุณปาไปเรียนมา
ใช่แล้ว
คาร่าผมให้โอกาสนะ
ชิ้นแรกผมยังไม่มาเลยเอาแล้วเนี่ย
ปรับตัวปรับใจไหมขอโทษผมมาครั้งนี้แล้วผมจะพาคุณไปสู่อนาคตที่ดี พูดมา โอ้โดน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 
เน็ตผมปิง
ทำไมมาอยู่ตรงนี้ ว้าย
คุณจะทำดีๆไหม เอา
ผมขอโอกาสครับ
ไม่นะคุณฟ้า
โอ้
ไปช่วยไม่ทัน ตายละป่าผมก็ปิงอีก คงจะช่วยได้แหละ อื้อหือหนีผมด้วยนะ
โห
ใจเย็นดิ
ขอ
เราก็อุตส่าห์ปกป้องนายมาตั้งนานแล้ว
นี่ผม
มาเริ่มมารวมกัน จะได้ตีบ้านจบๆวิธีชนะ
ตีบ้านจบจบ
เฮ้ย
และเขาเคลียร์คีปอะ เร็วมันเร็วมันเร็วมันเร็ว โอ้โหเปิดเปิดอันตีขู่เลยเหรอครับสตันต่อ คนไม่โดน
โอ้ ย อีกนิดเดียว
คนไล่อยู่ ตีป้อมครับตีป้อม มีคนอยู่นู่นมีคนอยู่นู่น
ได้ ได้ค่ะ
คนค้างมีคนค้าง
ไปอยู่
ใครใครคะ
มีคนค้างมีคนค้าง
โอ้
เฮ้ยคุณฟ้าระวัง
โอ้
เออคุณคาร่าไม่ช่วยช่วยคุณฟา
อุ๊ย มีเสียงดนตรีไทยด้วยค่ะ
อะไรนะ
เมื่อกี้ผมเดินเข้าไปหาเป็นขี่เฉยเลย มีคนปิดไมค์
ใครคะ
จงอาง
เขาแค้นเขาแค้น งูตายเลย
โอ้ เฮ้ย <laughs> ขอบคุณนะคะ
ตาหนี
อื
เลือดนี่ครับ
ม อ่า
เอ้ยมีคนเสียอันติฟรีนี่หว่า <laughs> เฮ้ยแค้นแค้นเหรอ
ไป เคส
โอ้
ผมปีง่าย ผมต้องกลับไปเล่น carry เหมือนเดิมแล้วแหละ
ไม่ใช่คนที่ปกป้องคุณฟ้าได้ตอนนี้
ฮะ
ซูเปอร์ เอ็ม วี พี คือผม
ใช่เยวใช่เยว
ก็ ใช่ครับผมไม่เถียง
คุณปามี skill ครบทุก
เออ
skill ไหมครับ
มีครบค่ะ เอ๊ะหมายถึงอะไรนะ
มีครบเหรอ skill skill
skill คือสามปุ่มเหรอ
อ่ายืนยืนใกล้ๆคลิปยืนใกล้ๆคลิปใช่ครับ
ใกล้ๆคลิป
ผมมี skill ผมมี skill แข็งอยู่
เออผม ping ผม ping
อ้าวไปละอย่าละ คุณมายัง
โอ้ กดทุกอย่างด้วยความไว
เอาเข้าไป ผมเลย
ping อ่ะ
อุ้ย
ไม่นะคุณฟ้า
เรียบร้อย ไม่เป็นไรนะคะ
นี่แน่ ตกเอ็กคิวมาเพราะเหตุการณ์นี้เลย คาร่าใจเย็นสิ
โอ
เออผม้ ผม
อีปีตายนะ
ผมยัง
ตัน
เฮ้ย
กำลังจะตาย
โอ้
ตอนนี้ผม
จิ้งจอกตัวนี้จิ้งจอก
เออ ตัวไหนอ๋อใช่ จิงจอก หลุดเอ็กซ์คิวสดเลี่ยงแล้ว เป็นเด็กขี้แค้นไปถึงไหนเนี่ยฮะคุณจงอาง
โอ้
เอออมไม่ทัน
<laughs>
อมไม่ทัน ไปช่วยคนอื่น
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่าเออ
โอ้เขาเพิ่งเกิดเองนะโอ้โห โหดร้ายขึ้นเรื่อยๆ
โอเค let's go สองคู่
บ้านของเราถูกโจมตี
ปลา
บ้านของเราถูกโจมตี
โอกาสหรือเปล่า โอกาสนะขอโอกาสเลย
ขอโอกาส
คุณจะ
คีบครับ
เอาไม่ได้
มาขอ
คุณปาคีบ
โอกาสแล้วแหละถ้าคีมันจะตีนะ
โอกาสอะไรอีกคะเนี่ยคุณมาขอโอกาสอะไร อ้า
โอ้โหบ้านเกือบแตก
ไอ้ กดฟิกตอนไหนเนี่ย
เฮ้ยแลกกันแลกกันผมอยากได้เสือสมิงเดช อยากได้สมิงเดชอะ โอเคไหมสมิงเดชอยู่ไหนบอกผมมา นั่นแหละเสือสมิงเดช เสือสมิงเดช เสือสมิงเดชสวย ได้เสือสมิงเดชแล้ว
ฟ้า
อ้า
ข้าขอโอกาสนะ
<laughs>
อุ้ย
เร็ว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 
ปิงอ่ะ
บอย
สามสามสิบเอ็ดอ่ะสามสิบเอ็ดสามสิบวิอ่ะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ยี่สิบเก้าอ่ะ โอ้ขอโอกาสมายืนรอขนาดนี้เลยเหรอ
อ้อนวอนฉันสิ อ้อนวอนฉัน ไม่ทัน
<laughs>
เล่นเคลียร์คีบอะ
โอ้โห
จุ
โอเคผมรู้แล้วว่าผมควรเล่น carry
ไปแล้วเหรอ
ไม่นะ
ผมไปแล้วผมไม่ว่าง
ไปไปนะ
ไปครับ
แม่
ขอบคุณนะครับที่มาเล่นด้วยกันนะครับ ตาสุดท้ายนะคะ ตาสุดท้ายนะ
ผมจะเป็นหมาป่าเดียวดาย
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยผมคนเดียวเนี่ยแหละ
โอ้ย
โอเคได้
ตาสุดท้ายแล้วเอาให้สุดไปเลยผมปิงเหมือนกัน
อ้าว
อ่าเอาไว้ผมกดยืนยันยังเนี่ย
ก็ไซซอ ย้ายไวว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่าคุณเจโซมาผมก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะผมบอกว่าผมปิง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูจากที่ผมเข้าออกดิสเอาแล้วกัน
เดี๋ยวแล้ว จะหยิบอลิสไปก็ไม่ได้ ปิง
เออ แล้วเขาเอาคนตัวเอาตัวไหนไปอ่ะ
อ่าตอนไหนก็ได้ครับผมจะพยายามอย่างเต็มที่สุดความสามารถของผม
ตัวนี้เขาเล่นบ่อย เขาลองตัวนี้บ้างดีกว่า
โอเค
อย่าโกรธแค้นกันเลยนะ
ผมจะ ทำตาม สุดความสามารถ
อย่าโกรธแค้นกันเลยนะ
ถึงกับปริ
โอ้โห
คุณดูจากคุณไซโซกะว่านัดนัดเดียวคุณไซโซกะว่าจะเอาให้หลับเลยอะผมดูทรงแล้ว
โอ้
โอ้เย่ละ
ไม่ได้เล่นนาน
โอ้โหแล้วเอาเซตแข็งมา เย่ละ เย่เลย
เซตมันไม่เกี่ยวหรอกมันออกของมามันก็ได้หมดนั่นแหละ
ไม่ไม่ไม่
คุณสู้ได้แล้วแหละผมปิง
ผมก็ปิง ปิงกับปิงชนกัน ผมระแวง
<laughs>
แต่คุณไซโซเป็นตัวเจาะแทงอะบอกไว้ก่อน ถ้าจะยืนเล่นกับเขาก็ระวัง เพราะเขาก็ปิง นี่ไงยิงลมโชว์ไปหนึ่งที เออดอกทะลุตัวอีกละ อื้อหือไม่เล่นละ คุณกาโอถ้าคุณอยากเอ้ยคุณกาโอ
เกา
คุณไซโซถ้าคุณอยากสี่คุณช่วยตีคลิปหน่อยครับ
ขอไอคิวมาด้วย <laughs> ลืมลืมเลย ลืมคิดลืมคิด ผมกำลังวิ่งไปช่วยคุณปา มา
นะโอ้โหผมลำตั้งนานคุณไซโซ warp แบบยืนยืนเล็งอะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ยืนเล็งแล้วก็ยิงไป
ว่าตีไม่โดนเลย ว้าวเลย
โอ้โหไปโคตรนานเลย
ฮะ
ไปนานจริง
คุณฟ้า
โอ
ไม่
้
โอ้ปิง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 
ไปนะ โอ้ขนาดปิง
เอาน่ะผมก็ยังปิงอยู่นะ ผมแค่จำดอกเอา
โอ้ยเนี่ย จริงๆเลย
โอ้ย
ปิงนะ
เขาตุยแล้วโอ้ย
ไม่นะ
โอ้
ติดเขื่อข้าวดูไม่ได้
อ้า
จะล้าง
เรียบร้อย
เที่ยเลย ไม่นะ คุณฟ้าถอยไปแล้วระวังด้วยครับระวังด้วย
ไฟฟ้าถอยเหรอฟ้าถอย
เราได้ยืนแทงไม่ไหว โอ้ยที่เรา
โอ้ยน่ากลัวจังเลยค่ะ เขาตามเขาตาม
เรามาแขนคุณเซโซแล้ว
เขาตามมาขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่นะ เขาดึงเลือดได้ คุณฟ้าระวังนะครับ
ระวังเหรอคะแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ได้เนอะ ก็ตามไปเลยดีกว่าแต่เราก็ตุยแค่นั้นเองเราก็ตุย
โอเคครับ เออมากันไม่ทัน
อะ เราก็ตุยจริงๆนะ โอ้ คุณคาร่าระวั
แต่ไม่เป็นไรผมมีนี่ช่วยอยู่
ง
โอ้โดนไอคิวอีกแล้ว
คุณฟ้าออกดูเลือดเลยครับ
ฮะออกยังไงนะ โอ้ยมาอีกแล้วคุณพี่เหมียวเหรอ
ไซโซเล่น
อุ้ยตุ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 ยเดี๋ยว
ไม่นะ
อืม
ดีจริงๆผมไม่เห็นแสงแสงสว่างในอุโมงค์เลย
แสงสว่าง
ไม่ อยู่
แสงสว่า
ป้อมแน่
ง มาแล้วดูสิมาสิ
แสงสว่างยิ่งหายไปทุก
มาสิเขาจะตุยอีกหรือเปล่าอุ้ยแค่แข็ง
โอ้โดนต่อยตาย
เอ้ย อ้า มาได้ยังไงเนี่ย ไม่นะไม่นะไม่นะ นะไม่นะ อ่า
ไอโซโหดที่สุด
เราได้คิวเดียวกันอยู่เลยนะครับคุณฟ้า
<laughs>
แสงแสงแสงไฟลายอุโมงค์ค่อยค่อยค่อยดับสูญ
เรา
มันริบหรี่ริบหรี่ทุกที
เรานอนในถ้ำก็ได้ค่ะ
แม่งเกินไปได้ไหม
โธ่ นี่โดน stop แล้วก็ไม่รู้ damage damage คืออะไร damage อยู่ตรงไหนจะตุยอีกแล้วจะไปแบบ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 โอ้โหตัวเอ้ยเมื่อกี้เหมือนจะรอดมา
แล้ว โดน sniper ยิง
กี้คุณปา เออ
โอ้โหมันยืนไม่ไหวอ่ะอะไรกันอะไรปานนั้น
คุณเอลสุนะไม่ใช่ แวน
คุณแค่เขาตีธรรมดาผมก็เลือดหายไปแล้วอ่ะ
ขึ้นชื่อว่าเอลสุ ขึ้นชื่อว่าเอลสุก็ต้องแรงอยู่แล้ว
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ยิงไม่โดน
ไม่นะ
ฟาฟิกหนีเออคุณฟาใช้เป็นแล้วเนี่ยฟิกเกอร์อะฟิกหนีไปเลย
<laughs> ขอบคุณนะคะที่สอนเขาเนาะ
เดี๋ยวเราป้อมเรากำลังโดนโจมตี
กำลังถูกโจมตี
แต่บ้านจะแตกแล้ว
ไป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 เออเออกันไม่ทัน
อายแตกแล้ว
ว้า
ไม่เป็นไร ค่ะ
ฮะ
<laughs>